ผมปีนี้ 75 แล้วผมเห็นมาหมดทุกอย่าง เห็นมาหมด เห็นเจ้าพ่อมาหลายคน เห็นเจ้าพ่อที่ตายไปแล้ว เห็นเสี่ยจิวที่เมืองชลที่ถูกยิงตาย สนิทผมรู้จักกำนันเปาะดี ผมรู้จักคนโน้นคนนี้ดี ผมโดนแม้กระทั่งแคล้วธนิกุล ซึ่งเขาเรียกว่าเฮียแคล้วเนี่ยขู่จะฆ่าผมทุกอย่าง ผมผ่านมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยู่ในสภาพผมเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังได้ แต่พอประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแล้ว ถึงจะเป็นยังไงก็ตาม ท่านผู้ชมครับ ทหารก็ยังเป็นใหญ่เหมือนเดิม ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมเวลามีเรื่องมีราวขึ้นมาปั๊บ ถ้าทหารหรือมีเรื่องมีราวปั๊บเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่ในกองทัพเนี่ยเข้ามาแบ็กทหารที่มีเรื่องมีราวเนี่ยตำรวจไม่กล้าทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นทหารเรือ ไม่ว่าจะเป็นทหารอากาศ โดยเฉพาะยิ่งทหารบกนี่ใหญ่มาก และนั่นคือที่มาของทหารสีเทาและมาเฟียสีเขียว เอกสารที่ผมเตรียมทำเอาไว้เนี่ยทหารสีเทามาเฟียสีเขียวทั้งหมดเนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจมาก และผมจะพิมพ์เป็นเล่มให้ รับรองว่าหาอ่านที่ไหนไม่ได้ คนที่เริ่มเป็นทหารมาเฟียคนแรกก็คือที่เขาเรียกเสแอลพลเอกอัคเดช ศศิประภา ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2561 เสแอลหรือพลเอกอัคเดชนั้น ถ้าจะพูดไปตรงๆแล้วเนี่ยเป็นของจริง ของจริงนี่ก็คือว่าแกไม่ได้เป็นนักเลงโตประเภทที่ไปรีดไถคนโน้นคนนี้ แกเป็นคนค่อนข้างสุขนิยม ชอบกินเหล้าเมายา มีภรรยาเป็นอดีตนางงาม แล้วเพื่อนฝูงเยอะไปหมดนะฮะ หลายคนเนี่ยรักน้ำใจเพราะแกเป็นคนที่เอาต้องการอะไรแกช่วยเหลือหมดทุกอย่าง ไอ้ปัญหามันอยู่ที่เสแอลปัญหาอยู่ที่คนรอบตัวเสแอลคนรอบตัวเสแอลนี่คนที่ทำมาหากินโดยใช้ชื่อของพลเอกอัคเดช ศศิประภาพลเอกอัคเดช ศศิประภานั้นเป็นน้องชายแท้ๆของพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภา อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วเจ้าของคลิปถั่งเช่าที่มีชื่อ ที่หนังสือพิมพ์เครือผู้ขายผู้จัดการเป็นคนแรกที่เอาคลิปถั่งเช่าออกมาให้คนชม นานมาแล้ว10 กว่าปีแล้ว คนชมในตอนนั้นเนี่ยยอดล้านกว่าคนท่านผู้ชมครับ10 กว่าปีที่แล้วล้านคนนี่ก็เท่ากับ10 ล้านคนปีนี้เสแอลเนี่ยใหญ่กว่าแคล้วธนิกุลมาก เพราะว่าเสแอลเนี่ยเป็นทหารและเป็นนายพลและเป็นคนที่ไม่ลงมาเกลือกกลั้วกับคดีบ่อนการพนันแต่ลูกน้องท่านที่รอบตัวจะทำชั่วหลายคน ผมเองยังเคยเจออิทธิพลของเสแอลผมเคยไปซื้อทาวน์เฮาส์ริมทะเลอำเภอศรีราชาตรงข้ามโรงพยาบาลสมเด็จ คนที่ทำทาวน์เฮาส์ตอนนั้นเนี่ยทำแล้วไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่องต้องซ่อมแซมเยอะ ผมก็บอกเขาคุณต้องซ่อมแซม ไอ้หมอนั่นไปพาลูกน้องคนสนิทของเสแอลมาแล้วบอกว่าผมมาจากเสแอลเรื่องนี้คุณซื้อไปแล้ว เมื่อซื้อไปแล้วก็ขาดแล้วไม่ต้องมาซ่อมแซมอะไรอีกแล้วผมมาจากเสแอลพี่แอลเขาพูดอย่างนี้เพราะเอิญเมื่อในช่วงนั้นนานมาแล้วท่านผู้ชมครับ 20-30 ปีแล้วคนที่ผมสนิทด้วยคนหนึ่งชื่อสล่างบุญนาคเขาเป็นคนรุ่นเดียวกับเสี่ยแอ๊วเขาเรียกมึงกูตลอดเวลาในที่สุดผมก็เลยบอกพลเอกสล่างผมเรียกแกพี่ล่างพี่ล่างโทรศัพท์ไปนัดหาเสี่ยแอ๊วแล้วก็นั่งคุยกันที่โรงแรม Princess ห้องอาหารจีนเขามึงให้ไอ้ล่างไปยังไงหน่อยบอกให้นี่น้องกูสนธิ ลิ้มทองกุลลูกน้องมึงเป็นงี้เสี่ยแอ๊วบอกว่าเฮ้ยกูไม่รู้เรื่องนะเขาก็เลยเรียกไอ้นั่นมามันยืนอยู่หน้าห้องมันเห็นหน้าผมยังหน้าซีดเลยมันบอกแกก็ด่าไอ้หมอนั่นเสียผู้เสียคนเฮ้ยมึงไปไถเงินเขาได้ไงนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ผมจับได้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ไปรีดไถใครแต่ลูกน้องจะรีดไถใครส่วนลูกน้องรีดไถเสร็จแล้วจะแบ่งให้เขายังไงเนี่ยผมไม่รู้ละก็คงจะมีบ้างอ่ะมาดูแลเสี่ยแอ๊วเอาเงินเอาทองให้ซื้อข้าวซื้อของให้จะไปเลี้ยงกินอะไรก็จัดการจ่ายเงินให้หมดทุกสิ่งแต่พึ่งบารมีเสี่ยแอ๊วเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็จะลงไปถึงระดับที่คุมบ่อนดีอยู่อย่างหนึ่งคนพวกนี้ไม่ได้เล่นยาเสพติดมาในแง่ของบันเทิงแล้วก็ในแง่ของการที่จะซื้อขายอะไรต่างๆแต่ไม่ใช่มีเกี่ยวยาเสพติดในยุคเสี่ยแอ๊วเนี่ยมีอยู่ที่เป็นกงสีใหญ่เนี่ยมีแคล้วธนิกุลกำนันเปาะเม้งบางนามีปรอบันดีขนาดตำรวจจะมีรายงานลับเลยว่าคนที่เป็นมาเฟียจริงๆเนี่ยอยู่ไม่เกิน10คนมีพลตรีคนหนึ่งตำรวจไม่กล้าใส่ชื่อแต่กำนันเปาะใส่ชื่อปอบันดีใส่ชื่อปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาพลตรีนั้นคือพลตรีอัคเดชศศิประภาไม่มี บารมีแกถึงขนาดไหนพลเอกอัคเดชศศิประภานั้นเนี่ยเป็นน้องชายพลเอกยุทธศักดิ์พลเอกยุทธศักดิ์นั้นแต่งงานกับลูกสาวจอมพลประภาสคือคุณหญิงอรพันธ์ศศิประภาเพราะฉะนั้นแล้วเสี่ยแอ๊วก็เลยเป็นคนที่มี power มาตั้งแต่หนุ่มเลยเพราะพี่ชายตัวเองแต่งงานกับลูกสาวของจอมพลประภาสเสี่ยแอ๊วนี่เป็นสายวงเทวันแต่ต่อมาเสี่ยแอ๊วก็เริ่มเป็นฐานการเมืองตั้งแต่ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบซึ่งพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะก็มีทหารลูกป๋าเดินเกมการเมืองไปค้ำบัลลังก์ให้ป๋าเสี่ยแอ๊วเป็นคนหนึ่งที่ถูกบรรดาลูกป๋าดึงตัวมาช่วยงานทำงานเป็นมือเป็นไม้ให้กับบิ๊กจ๊อดพลเอกสุนทรคงสมพงศ์บิดาของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกและปัจจุบันเป็นรองราชเลขาธิการสำนักพระราชวังแล้วเคยเป็นหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการของพลเอกชวลิตยงใจยุทธเพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นว่าเส้นสายของเสี่ยแอ๊วเนี่ยจากบนลงมาล่างแนวราบก็เต็มไปหมดแม้กระทั่งพลเอกมงคลอมพรพิสิทธิ์บิ๊กหมงลึกซึ้งกับเสี่ยแอ๊วมากที่สุดว่ากันว่าเสี่ยแอ๊วให้การดูแลลูกพี่คนนี้แบบตลอดชีวิตคำว่าให้การดูแลคือขาดเหลืออะไรจัดให้หมดหลังจากนั้นแล้วหลังจากที่เสี่ยแอ๊วมาร่วมงานกับบิ๊กป๋าแล้วก็เลยมี connection ตัวเองกับนักการเมืองใหญ่น้อยต่อสายโดยผ่านเซนคาเบรียน connection ใครล่ะสุวัฒน์ลิปตพัลลภที่เคยเรียนเซนคาเบรียนด้วยกันครั้งหนึ่งเนี่ยเสี่ยแอ๊วมีบทบาทในการดึงตัวน้องแบมจนิตาลิ่วเฉลิมวงศ์ซึ่งเป็นสาวสวยจบจุฬาแล้วจบ LSE London School of Economics ทำงานอยู่สภาพัฒน์ให้เข้าสู่ภายใต้เสื้อสีการเมืองของพรรคชาติพัฒนาของสุวัฒน์ลิปตพัลลภแต่อนิจจา ถูกตั้งเสี่ยวหานพี่บรรหารที่ผมรู้จักบรรหารศิลปอาชาใช้กำลังภายในปาดหน้าคว้าตัวน้องแบมไปเข้าพรรคชาติไทยเป็นข่าวเกลียวกราวในทางการเมืองเวลานั้นบรรหารจะต้องเสียเงินเสียทองไปแค่ไหนนั้นผมไม่รู้ละอีกคนหนึ่งที่เสียแอลนุ่นสุดตัวก็คือเสนันพลตรีสนั่นขจรประสาทและเสียแอลก็เอาดึงนักการเมืองกำนันเสียประชาโพธิพิพิธมาเปิดตัวสนามเลือกตั้งใหญ่จนได้เป็นสสกาญจนบุรีพรรคประชาธิปัตย์นอกจากนั้นแล้วเสแอลก็ยังสนิทสนมกับเครือข่ายของเจ้าพ่อวังน้ำเย็นสนอเทียนทองตลอดเวลาที่อยู่ในแวดวงการเมืองเสแอลวางตัวอย่างฉลาดลึกซึ้งไม่รับตำแหน่งการเมืองใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ครั้งเดียวกำหนดตัวเองว่าเป็นคนที่เดินเกมอยู่เบื้องหลังเกษียณราชการไปแล้วก็ยังมีตำแหน่งทางการเมืองอย่างไร้ปัญหาแต่เสแอลไม่เอาชีวิตส่วนตัวนั้นธรรมดาแต่เป็นคนสุขนิยมชอบกินเหล้าชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงทหารรูปหล่อชาติตระกูลดีลูกชายเองก็รอลูกชายเองก็คือพันตำรวจโทในยุคนั้นนรบดีศศิประภาอดีตสามีของลลิตาปัญโยภาสปัจจุบันแยกกันแล้วแต่เสแอลมีข้อดีคือในวงการนักเลงเป็นคนที่ไม่หักหลังคนและไม่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือคนเดือดร้อนข้อเสียคือไอ้คนที่เดือดร้อนนั้นที่วิ่งมาหาเสแอลนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นคนเหี้ยทั้งนั้นเสแอลก็เลยรู้สึกว่ามึงเดือดร้อนมากูช่วยแต่ไม่ได้ดูว่าไอ้นี่เหี้ยหรือดีท่านผู้ชมเข้าใจยังฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวพ่อจริงๆของการเริ่มของมาเฟียทหารก็คือเสแอลนั่นเองแม้กระทั่งคนอย่างชื่อนายอ้อนนะฮะใช้ยาสะสมทรัพย์นักการเมืองบ้านใหญ่นครปฐมผู้ลงรับไปแล้วก็เป็นคนที่ถูกเสแอลดูแลมาไปถึงภาคเหนืออุดรพันธ์จันทรวิโรจน์หรือพ่อเลี้ยงอีทที่อยู่เชียงใหม่อดีตนายกอบจเชียงใหม่ผู้ร่วมก่อตั้งสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ก็เป็นคนของเสแอลแต่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 2563 เมื่อย้อนมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อแล้วไม่เคยต้องคดีอาชญากรรมใดๆทั้งสิ้นไม่แม้แต่ตกเป็นข่าวลือหรือสงสัยการก่อคดีอุกฉกรรจ์ในแบบเจ้าพ่อรายอื่นไม่เคยถูกล่าสังหารไม่เคยเลือดตกยางออกจนวาระสุดท้ายก็หลับไปอย่างสงบในบ้านพักของตัวเองสรุปแล้วเสแอลเป็นคนที่โชคโชนแต่ไม่โชคเลือดเขาเป็นเจ้าพ่อเหนือเจ้าพ่อจบชีวิตด้วยมะเร็งต่อมลูกหมากรุ่นหลังๆหลังจากเสแอลเกษียณแล้วก็มีทหารที่มีบทบาทก็คือพลตำรวจโทสมชาติรุ่นสิริเดินบนยุทธจักรเหมือนกันอยู่ในวงการมวยและสนามม้าท่านผู้ชมครับวงการมวยสนามม้าเนี่ยถ้าไม่มีมาเฟียทหารหรือว่าคนที่มีอำนาจบารมีในยุทธจักรแล้วเนี่ยคุมไม่ได้หรอกพอมาถึงยุคตอนที่2เป็นยุคของหลังจากที่เสแอลสิ้นชีวิตไปแล้วก็คือเสไอพลเอกไตรรงค์อินทรทัตเจ้าพ่อมาเฟียม้าเจ้าพ่อรัชดาเสไอเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อ 2559 67 ปี เป็นมาเฟียทหารที่รุ่นไล่อย่างรุ่นหลังของเสแอลมีวิถีทางที่คล้ายกัน มีอิทธิพลสายทหารในยุทธจักรนักเลงเหมือนกัน ระดับความกว้างขวางก็ไม่น้อยกว่ากัน ยังเข้าไปมีบทบาททางการเมืองด้วย เสไอตอนที่มีบทบาทสูงมาก ไปเป็นมือเป็นไม้ให้กับทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกันรุ่นที่ 10 เดินทางเข้าออกทำเนียบเป็นว่าเล่น เสไอแสดงตัวชัดเจนต่างกับเสแอลเป็นนักการพนันนักเสี่ยงโชค เข้าบ่อนการพนันเล่นม้า ยอมรับออกสื่ออย่างไม่มีปิดบัง มีคนกว้างขวางในวงการม้าแข่ง เป็นเจ้าของคอกม้าชื่ออัศวโยธิน เสแอลถึงจะมีลูกน้องอยู่ในสนามมวยสนามม้า แต่เสแอลไม่เคยย่างกรายเข้าไปในสนามมวยสนามม้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่เสไอนี่ตรงกันข้าม ยุคทองของเสไอคือช่วงที่พังงาดขึ้นมาแล้วเป็นเจ้าพ่อถนนรัชดา มีอิทธิพลเก็บค่าคุ้มครองจากผับดิสโกเทคค็อกเทลลาวจ์คาราโอเกะตลอดถนนรัชดาทั้งสาย ในยุคนั้นเนี่ยคลับต่างๆที่อยู่รัชดาจะมีรปภ.ชุดซาฟารี คอยดูแลความปลอดภัยล้วนแล้วแต่เป็นทีมฐานมาเฟีย เครือข่ายเสียไอก็อีกประการหนึ่งคือรับจ้างทวงหนี้ชอบเข้าไปไกล่เกลี่ยปัญหาและความขัดแย้ง ซึ่งทุกคนก็จะเกรงใจยอม ถ้าเปรียบมวยระหว่างเสแอลกับเสไอแล้วเสแอลวางตัว low profile เสไอมีภาพมาเฟียทหารลอยเด่นชัด ก่อนเสียชีวิตเสไอได้เสพยาปลุกประสาทจนติด ผมไม่ทราบว่ายาที่ปลุกประสาทนั้นเป็นยาอะไร มีข่าวลือตลอดเวลาว่าเสไออยู่เบื้องหลังคดีอาชญากรรมหลายคดี ไม่ว่าจะเป็นคดีชิงความเป็นใหญ่ในสนามม้า คดีทางการเมือง เสไอเนี่ยห่างจากเสแอล10 ปีน่าเกรงขามดุดัน แต่เขาเป็นคนที่มีชาติตระกูลดีมีเชื้อเจ้า แม่ชื่อหม่อมหลวงกัญญากาสุทัศน์พ่อชื่อพันตรีผลอินทรทัศน์เป็นเสรีไทยยุคสงครามโลกครั้งที่2คุณปู่ของเสไอก็คือพันเอกพระยาพิชัยภูเบศรเป็นข้าราชบริพารของรัชกาลที่6คุณตาคือพลโทหม่อมราชวงศ์สิทธิสุทัศน์ซึ่งเป็นสมุราชวงศ์รักรัชกาลที่7ปู่พ่อเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นศักดินาเต็มตัวแต่เสไอเลือกมาเดินทางสายบูริมในช่วงเสไอยิ่งใหญ่นั้นบางครั้งเขาก็ถูกทาบบารมีในความเป็นใหญ่เจ้าพ่อม้าแข่งที่มาแรงในช่วงเวลาเดียวกันนั้นชื่อไฝประตูน้ำหรือชื่อจริงชื่อจีระกวินวัฒน์เจ้าของคอกม้ากวินวัฒน์นักพนันขาใหญ่ในวงการที่สำคัญคือเป็นมือขวาของปอประตูน้ำหรือไพจิตรโรจนธรรมพินิจเจ้าพ่อบ่อนเมืองกรุงคนดังไฝประตูน้ำนั้นเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคดีสถานเมือง 2527 กี่ปีแล้วครับ30 กว่าปีแล้วเขารับงานจ้างมือปืนฆ่าในพิชัยกิจพาณิชย์โด่งดังในวงการหนังไทยวงการนักท่องราตรีในนามของใครมาท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอายุมากพอจะจำได้เสกสรรสัตยาเป็นพระเอกหนังเพลย์บอยเป็นเซียนสนุกเกอร์มือดีนักพนันมือหนักเป็นเจ้าของคาเทียมิลเลนแนร์คลับย่านชิดลมผมส่งรูปขึ้นมาให้ดูนะมือปืนใช้ 11 มม.ยิงเสกสรรสัตยา4นัดซ้อนกำลังจะก้าวขึ้นรถโรลส์รอยซ์ท่านผู้ชมสมัยนั้นเสกสรรใช้รถโรลส์รอยซ์เสียชีวิตใต้ลานจอดรถใต้ตึก 2527 ถึง 2536 ไฝประตูน้ำก่อปมขัดแย้งกับเจ้าพ่อม้าแข่งรายหนึ่งในฐานะที่เป็นโต๊ะเถื่อนคู่ขากันไฝประตูน้ำไปหักเจ้าพ่อม้าแข่งรายหนึ่งซึ่งเจ้าพ่อม้าแข่งอันนั้นเป็นเด็กของเสไอหลังจากการแข่งม้าจบวันหนึ่งไฝประตูน้ำถูกมือปืนดักยิงที่สนามม้าราชกรีฑาสโมสรขณะเดินออกจากสนามม้าพร้อมมือปืนคุ้มกันไฝประตูน้ำถูก 11 มม.เจาะก้านคอตายนับตั้งแต่นั้นมาสายนักเลงทุกสายสะดุดดีและซูฮกให้กับเสไอให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสนามม้าแบบไร้คู่แข่งในทางสืบสวนคนจัดหามือปืนมาสังหารไฝประตูน้ำคือหมึกเพชรสังวานบุญพรมซึ่งถือว่าเป็นมือปืนพระการที่เคยติดตามคุ้มกันแคล้วธนิกุลพอสิ้นนายเก่าที่ถูกฆ่าตายหมึกเพชรก็ย้ายค่ายมาทำงานรับใช้มาเฟียที่มีสีแทนคือสีเขียวต่อมาตำรวจนครบาลวิสามัญฆาตกรรม2มือปืนเมืองเพชรชื่อบุญยังกัดเข็มทองหรือไอ้เพชรและสะอาดจิตบันเทิงที่มีหมายจับติดตัวร่วมกันสังหารไฝประตูน้ำไฝประตูน้ำถูกลบชื่อออกจากสารระบบคนเป็นในปี 2536 ยังไม่จบแค่นั้นนะผู้ชมยังมีคดีสะเทือนขวัญในปีรุ่งขึ้นปี 2537 เรียกว่าคดีอุ้มเสเฟยคนโบราณพูดว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเสเฟยคือพันตรีเฟื่องเฉลยจารุวัฒน์เสนาธิการกองทัพน้อยหนึ่งกองบัญชาการทหารบกเป็นดาวรุ่งในเส้นทางมาเฟียทหารพร้อมลูกทีมประกอบด้วยร้อยโทชวลิตเดชรงค์ร้อยโทชรัตน์รู้แผนสิบเอกวิชัยชมพูนาคทั้ง3คนที่สังกัดกรมสารวัตรทหารบกพฤษภาคม 2537 ทหารทั้ง4นายถูกอุ้มหายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอยพร้อมรถเก๋งพาหนะ1คันรับจ็อบไปทวงหนี้พนัน10 ล้านบาทจากไฮโซหนุ่มในแวดวงบันเทิงที่บ้านพักย่านสุขุมวิทซอย30แหล่งข่าวว่าเดินเข้าไปทวงหนี้แต่ไปติดกัดกับดักซึ่งเขาวางเอาไว้ก็เป็นที่เข้าใจว่าคนที่วางเอาไว้ก็คือสายของเซไอซ์นั่นเองตำรวจจับใครไม่ได้เพราะว่าศพยังหาไม่เจอเลยเป็นคดีที่ตำรวจกระซิบกันว่างานนี้ทหารเก็บทหารเราพูดถึงมาเฟียทหารที่มียศในพลแต่ท่านผู้ชมครับยศในร้อยก็มีท่านผู้ชมฉายาตู่ติงลี่หรือร้อยเอกเมตตาเต็มชำนาญมีฐานที่มั่นแถวบ่อนประตูน้ำซึ่งตู่ติงลี่นั้นเป็นเด็กของเสแอลตู่ติงลี่เนี่ยรับใช้เสี่ยคนหนึ่งชื่อโง่เอ็กโซผู้ประกอบการจิบเหล้าหรูเอ็กโซทั้งวันโง่เอ็กโซทำธุรกิจบ่อนและปล่อยเงินกู้ตู่ติงลี่เนี่ยได้รับจ็อบงานอารักขาคุ้มครองความปลอดภัยคนที่มาว่าจ้างแต่ตู่ติงลี่นะฮะค่อนข้างจะ soft แล้วอยากเล่นการเมืองมากกว่าย้อนกลับไปชีวิตของเสไอคนโตย่านรัชดาสนามม้าตายด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่ออายุได้67 ปีผมเอารูปใหญ่ๆให้ดูนะฮะแต่เสไอไม่ได้จากไปเฉยๆทิ้งมรดกชิ้นสำคัญไว้เป็นขาใหญ่วงการเมืองไทยในเวลานี้ชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าลูกน้องคนสนิทของเสไอซ์นั่นเองท่านผู้ชมครับยังมีมาเฟียทหารอย่างเช่นผู้พันตึงเสยอดพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยซึ่งรายละเอียดเยอะมากผมไม่เล่าแล้วกันผมก็โดดข้ามมาที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วกันแมวก้าวชีวิตมาเฟียทหารที่ก้าวเข้าสู่สนามทางการเมืองมรดกที่เสไอทิ้งเอาไว้พล พลเอกไตรรงค์อินทรทัตก็ทิ้งไว้เป็นขาใหญ่ทางการเมืองคือลูกน้องคนสนิทชื่อเสนัทร้อยเอกธรรมนัสสมัยก่อนชื่อร้อยเอกมนัสกลายเป็นธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและอดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรสหกรณ์กำลังเป็นประเด็นงัดข้อกับบิ๊กตู่นายกรัฐมนตรีถึงขั้นเหิมเกริมยกพวก 22 คนออกจากพรรคพลังประชารัฐสู่พรรคใหม่ร้อยเอกธรรมนัสอายุปีนี้ 56 ปีเป็นคนพะเยาพ่อชื่ออินจันทร์พรหมเผ่าอายุ 77 ปีแม่ชื่อนางปิ๋วพรหมเผ่าเสียชีวิตไปแล้วจบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 25 และจบโรงเรียนในรับจุลจอมเกล้ารุ่น 36 รุ่นเดียวกับพลเอกร่มเกล้าภูวธรรมจบปริญญาโททางพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจบศิลปศาสตร์บัณฑิตรัฐศาสตร์รามคำแหงปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยที่ในอเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเทียบกันน้ำหนักต่อน้ำหนักกิโลต่อกิโลไม่ว่าเสไหนๆก็ไม่มีใครมีประวัติที่เปรอะเปื้อนโชคโชนเท่าเสนัทร้อยเอกธรรมนัสเขาผ่านมาหมดและทั้งคุกตารางในไทยต่างประเทศเคยต้องคดีฆาตกรรมคดีค้ายาเสพติดข้ามชาติในช่วงเวลาของการไต่เต้าบนถนนมาเฟียโดนปลดโดนถอดยศจากคดีร้ายแรงแต่ก็สามารถกลับเข้ารับราชการทหารใหม่ตายยากตายเย็นราวกับแมวเก้าชีวิตเรื่องที่เขากำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้คือเรื่องของการที่เขาถูกขุดค้นประวัติต่างๆตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นทหารและมีชีวิตที่โชคโชนมากร้อยเอกธรรมนัสซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อว่าพัชรพรหมเผ่าถูกกล่าวหาในคดีฆาตกรรมนายภูลสวัสดิ์จีราพรที่อ้างตัวเป็นด็อกเตอร์ไฮโซเป็นนักวิชาการประจำ TDRI จบการศึกษาระดับปริญญาเอกจากเมืองนอกในวัย 20 ต้นๆด็อกเตอร์ไฮโซชะตาขาดเมื่อถูกแก๊งมาเฟียทหารจับได้ว่าเป็นแค่ด็อกเตอร์กำมะลอพยายามมาเดินร่วมกับแก๊งมาหยิบยืมเงินจากขาใหญ่สีเขียวแล้ววันหนึ่งบนผับในผับใหญ่ถนนรัชดานายภูลสวัสดิ์ถูกกลุ่มทหารเกเรกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ที่โต๊ะกินเหล้ามีการตบต่อยนายภูลสวัสดิ์อยู่พักใหญ่ไม่มีใครสามารถทราบในที่สุดก็เลยทหารเกเรนั้นก็หิ้วนายภูลสวัสดิ์ออกจากผับแล้วกลายเป็นศพถ่วงแม่น้ำกับรถเก๋งที่ภาคอีสานแต่ว่าตำรวจในขณะนั้นก็สืบคดีแล้วออกหมายจับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในวันนั้นนั่นเองแต่ในที่สุดแล้วปี 2541 หลังจากที่ไปอยู่ในคุกพักหนึ่ง 2547 คดีจึงสิ้นสุดลงโดยศาลยกฟ้องเขาไร้มลทินทางคดีตั้งแต่นั้นมาอันนี้ต้องยอมรับว่าความแข็งแกร่งขององค์กรมาเฟียทหารเป็นการถอดยศร้อยโทพัชรพรหมเผ่าชื่อและยศขณะนั้นในที่สุดแล้วเมื่อพ้นคดีแล้วกระทรวงกลาโหมก็เลื่อนยศจากร้อยโทเป็นร้อยเอกแล้วนอกจากไม่ถูกถอดยศแล้วยังได้เลื่อนยศ 2534 เขาถูกปลดจากราชการครั้งแรกขัดคำสั่งผู้บัญชา 2536 ถูกปลดจากราชการอีกหนหนีราชการในเวลาประจำการแต่ว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นคนที่มีกำลังภายในสุดยอดสามารถทำเรื่องขอกลับเข้ารับราชการได้ถึง2ครั้งหลังจากที่เขาชนะคดีสังหารดร.กำมะลอแล้วในปี 2547 ร้อยเอกธรรมนัสไม่เอาแล้วชีวิตทหารไปศึกษาเรียนจบด็อกเตอร์จากประเทศอเมริกาซึ่งก็เป็นด็อกเตอร์โดนกังขาเพราะสถาบันที่ได้นั้นถูกขุดคุ้ยว่ามีปัญหาในเรื่องมาตรฐานร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ยาวรู้ว่าตัวเองถ้าอยู่ในวงการทหารแบบเดิมๆนั้นก็คงจะมีจุดจบที่ไม่ดีก็เลยก้าวเข้ามาสู่ในการทำธุรกิจมีฐานะร่ำรวยแล้วก็ทำให้เกิดสะพานทอดไปสู่การเมืองจากการเมืองท้องถิ่นจังหวัดพะเยาสู่การเมืองระดับชาติทะยานขึ้นไปสู่ระดับรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสเป็นรุ่นเดียวกับพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมมีเพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่งชื่อพันโทหิมาลัยผิวพันธ์หรือที่เขาเรียกว่าเสหิซึ่งเพื่อนสนิทสองคนนี้วันนี้ไม่ถูกกันละเพราะเสหิมาลัยนั้นเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างบิ๊กตู่บิ๊กตู่เรียกมาใช้งานเพื่อคานกับธรรมนัสพรหมเผ่าเสหินั้นเคยโดนติดคุกยาวคดีรับจ็อบหรือบาเบียย่านสุขุมวิทให้กับไม่ใช่ใครที่ไหนคือชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พอเสหิออกจากคุกปั๊บร้อยเอกธรรมนัสก็เอามาใช้งานร้อยเอกธรรมนัสนั้นเคยเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยร่วมหุ้นกับลูกพี่คือเสไอซ์พลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์เรื่องราวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องฐานสีเทามาเฟียสีเขียวมีข้อคิดที่น่าสนใจหลายสิบปีที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นมาเฟียแต่ถ้าผู้ชมสังเกตว่ามาเฟียที่อยู่ยงคงกระพันที่สุดมีการสืบทอดทายาทศูนย์จากรุ่นสู่รุ่นคงไม่พ้นมาเฟียที่เกี่ยวพันกับทหารเกี่ยวพันกับอำนาจกองทัพพวกมาเฟียฐานบกฐานเรือฐานอากาศที่ไปกินเหล้าแล้วกลางกินฟรีแล้วทะเลาะเบาะแว้งอ้างคนนู้นคนนี้พวกนี้เขาเรียกอันธพาลสายชั้นปลายแถวมาเฟียฐานจะรุ่งเรืองจะยิ่งใหญ่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องมีอำนาจรัฐคอยหนุนหลังท่านผู้ชมแคล้วเสแอลก็มีพลเอกอาทิตย์กำลังเอกกำนันเปาะก็มีจปรรุ่น 5 คือบิ๊กจอร์จพลเอกสุนทรคงสมพงศ์พอแคล้วตายไปภายใต้ปีกเสแอลก็มีเสไอเกาะอยู่ใต้ปีกของนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 10 ที่ชื่อทักษิณชินวัตรต่อมาภายใต้ปีกของเสไอก็เกิดผู้กองนัทสำหรับร้อยเอกธรรมนัสนั้นเนื่องจากยศยังน้อยวัยวุฒิยังต่ำถูกให้ออกจากราชการตั้งแต่ยังเด็กผู้ใหญ่ในกองทัพส่วนใหญ่ไม่เอาเมื่อสมซานกลับมาจากออสเตรเลียก็มาซุกภายใต้ปีกเสไอโดยผู้กองนัทเป็นคนใจถึงพร้อมทำทุกเรื่องในเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ระดับนั้นไม่ทำกันผู้กองธรรมนัสถือเป็นมาเฟียฐานคนแรกๆเลยนะในประวัติศาสตร์ที่ก้าวออกจากมุมมืดคนอื่นๆมักจะเป็นกองกำลังหรือกองหนุนของกลุ่มการเมืองมากกว่าผู้กองธรรมนัสกระโจนเข้าสู่สนามการเมืองอย่างเต็มตัวยังกล้าท้าทายอำนาจรัฐซึ่งขั้นกล้างัดข้อกับบุคคลระดับนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันและกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศและสังคมการเมืองเมืองไทยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าคือคนที่โตมาจากสายมาเฟียทหารแต่ก้าวมาสู่ทางการเมืองและมีศักยภาพทางการเมืองที่สูงมากเป็นคนที่ต้องจับตาดูอยู่อย่างใกล้ชิดท่านผู้ชมครับ